ค่ะ
ไม่ใช่ตั้งใจต้องมาอยู่แล้ว เพราะว่าที่จริงโหนกระแสวันนี้เขาจะมีประเด็นเรื่องนี้แหละที่พระที่มาร้องเรียนอะไรนั่นแหละ แต่ว่าเหมือนเมื่อคืนก็รายการเขา cancel เพราะว่าเขามีประเด็นที่ต้องทำควรทำมากกว่าจริงๆอ่ะควรทำแหละเพราะว่าประเด็นเนี้ยมันไม่มีอะไรมันเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนเออมันไม่มีประโยชน์กับสังคมหรอกก็เขาก็คืนคิวหนูคืนคิวอาจารย์เบียร์ก็เลยไม่ได้มา
ค่ะ ค่ะ
แต่หนูว่าตั้งใจจะมาอยู่แล้ว เพราะว่าหนูว่าติดบรรยายที่เนี่ยตรงสาทรนี่แหละหนูก็บอกเดี๋ยวบรรยายเสร็จแล้วหนูมาให้แล้วก็จะรีบเราก็ดิวกับทางนั้นว่าให้รีบเสร็จแล้วรีบมา ก็คือฝากไปถึงตาทีละว่าอย่ามึนไม่ใช่ว่ากลัวหรือว่าไม่กล้ามาหรือว่าอะไรคิวงานน่ะหนูรับคิวงานหนูรับเป็นเดือนเดือนไม่ใช่แบบคนว่างงานมึงนึกจะไปปีนต้นไม้ปีนเสาไฟตอนไหนก็ปีนได้กูไม่ใช่คนว่างงานกูเป็นคนมีงาน แล้วรับงานไว้แล้วอย่างเงี้ยให้กูมาเจอมึงอย่างเงี้ยกูไม่ได้เงินแต่กูไปทำงานกูได้เงินกูเป็นฆราวาสกูต้องทำมาหากิน
แต่วันนี้อาจารย์เบย์ไม่มาแต่ฝากกระโถนมาด้วย
ไม่ใช่แกลืมไว้ แกลืมไว้อาจารย์เบียร์แกลืมกระโถนไว้แล้วเนี่ยเดี๋ยวคนก็นึกว่าแกคายตะขาบให้หนูเดี๋ยวก็เป็นประเด็นอีกแพรรี่เดี๋ยวนี้มึงมีกระโถนบ้างไหมเขาลืมไว้เนี่ยเดี๋ยวเอาไปคืนอาจารย์จตุรงค์เดี๋ยวฝากไปคืนอาจารย์เบียร์ด้วยนะ
แต่ว่าเขามีเอาดอกไม้ดอกกุหลาบมาให้พี่กันจอมพลังด้วย
อย่า
ใครคะ
พระธีระ
คนสนับสนุนไง
อ่ะเอาทำไมเอาดอกไม้มาให้ล่ะกลัวเหรอหรือว่าไง
เขาบอกว่าแบบมันวันนี้เขามาเพราะเขารักพระพุทธศาสนาไง
ไม่แล้วหนูตำหนิอันนึงหนูได้ยินนางพูดนางบอกว่านางจะผลักหนูตกเก้าอี้เหรอในรายการ
เออ
ผู้เบียดเบียนผู้อื่นไม่ใช่ชื่อว่าเป็นสมณะนะเอามือลูบหัวตัวเองบ้างหัวโล้นหรือหัวดำถ้าอยากผลักไม่ว่าสึกออกมาเถอะให้มันแฟร์ๆกันจะหนูจะได้ด่าได้หนัดถนัดปากหน่อยจริงก็อยากด่าแหละแต่ว่า ใส่ผ้าเหลืองอยู่อย่างเงี้ยเห็นแก่ผ้าเหลืองนะ
อันอะ
มันเป็นวิสัยของบัณฑิตเห็นแก่ผ้าเหลือง ไม่ได้เห็นแก่ตัวคนที่ห่มเหลืองตัวที่คนที่ห่มเหลืองมันดูไม่น่าศรัทธา
อยากฝากอะไรถึงสำนักพุทธไหมสำหรับ
ทำงานสักทีสำนักงานพุทธเนี่ยแล้วก็เนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีกคนเขาก็ไปร้องไปแล้วนะที่จริงหนูตั้งใจจะไปร้องวันที่หนึ่งแล้วด้วยซ้ำแต่ว่าเพิ่งได้ข่าวว่ามีคนไปร้องก่อนหน้านี้แล้วคณะหนึ่งก็ขอให้รีบทำงานเพราะว่าถ้าไม่ทำงานจะไปร้องอีก
มีคนบอกว่าให้ตรวจปัสสาวะพระด้วย
ตรวจตรวจทุกอย่างเลยตรวจปัสสาวะมีใบไหมตรวจใบด้วยตรวจสังกัดด้วยตรวจทุกอย่างและพฤติกรรมที่คนเขาร้องเรียนไปก่อนหน้านี้ ก็ตรวจให้หมด ไม่น่าศรัทธาเลยน่าศรัทธายังไงเนี่ย ประพฤติตัวแต่ละอย่างดึกๆขึ้นไลฟ์ทุกวันแล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีเป็นพระเนี่ยว่าคนอื่นยุยงปลุกปั่นแต่มันปลุกปั่นทุกคืนหาว่าดิฉันเป็นคริสเตียนอย่างเงี้ยอาจารย์เบียร์เป็นคริสเตียนอาจจะรับเงินคนต่างศาสนามาอะไรมาของมันก็ไม่รู้เปื้อนเปิดไปอย่างเงี้ยแล้วปล่อยให้พระแบบนี้เหรอ
อันนี้ F
พูดจาแบบนี้
อันนี้ FC ป่ะ <laughs> ไปดูทุกรอบ
ไม่มีคนส่งมาหนูไม่ไปดูถ้าเข้าไปดูมันหนูไม่ไปดูหรอกหนูเอาเวลาไปไลฟ์สดกับผู้ชายไม่ดีกว่าเหรอไปดูพระแบบมันหนูไม่ดูหรอกไม่มีอะไรประเทืองสติปัญญาเดี๋ยวตัดคลิปเนี้ยไปลงเลยลงเต็มๆอย่างนี้แหละ
อ๋อ โอเค
เออเปื้อนเปิดคุยในไลฟ์มันยังไม่กล้าคุยกับเขาเลยคุยในไลฟ์
ขอบคุณมาก
TikTok ทุกวันน่ะมันหัว
battle อะเหรอ
มันตอบเขาไม่ได้เขาถามอะไรมันมันตอบไม่ได้สักอย่างหนึ่งแล้วมันก็ลงไลฟ์หนีทุกวันมันมีหน้าจะมาดีเบตกับหนูก่อนมึงจะดีเบตกับกูเนี่ยมึงดีเบตกับพี่รปภวันนั้นที่เขาไล่มึงออกจากช่องสามให้ได้ก่อน เขาเชิญมึงออกมึงยังไม่ออกเลยบุกรุกพื้นที่เขามึงยังไม่รู้เรื่องเลยเรื่องง่ายๆแหวกจีวงแหวกจีวรเสขียวัตรก็ไม่มีไม่คุยค่ะเสียเวลาเชิดใส่อืมเดี๋ยวจะเนี่ยกระโถนเนี่ยที่วัดนี่กระโถนไหมเออเอากระโถน เออมาเลยมามาตรงนี้มาเข้ากล้องตรงนี้ไปแล้วค่ะแค่นี้แหละ
โอเค ขอบคุณค่ะ